สวัสดีครับนี่คือรายการ
สวัสดีค่ะ
เอ็มยู
เอ็ม ยู Link
Link รายการที่พาทุกคนไปรู้จักกับทุกซอกทุกมุมของมหาวิทยาลัยมหิดลครับและนี่คือเคสละเวครับ
อ่า ใช่แล้วค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะ เราพาเพื่อนๆไปรู้จักกับพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานค่ะ
ถูกต้อง
ตอนนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กันที่นี่ค่ะ เพราะว่าโอ้โหพิพิธภัณฑ์เนี่ยเรียกว่ากว้างใหญ่อลังการมาก มีหลายส่วนมากเช่น
ใช่
ใช่แล้วค่ะ
แล้ววันนี้นะฮะ เราจะไปพบกับอะไรในพิพิธภัณฑ์นะฮะ ตามพวกเรามากันเลย
ใช่แล้วค่ะ
พี่อ่านฮะ แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสองแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืมโซนนี้เราจัดแสดงอะไรกันยังไงบ้างอะฮะ
ตรงนี้คือ
ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นส่วนจัดแสดงที่ชื่อว่าศิริราชบูราณประวัตินะครับ จะเป็นเรื่องของประวัติการเรียนการสอนของศิริราช
ค่ะ อ่า
นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มเดินเข้าไปชมกันเลย เดี๋ยวจะอธิบายไล่ให้ฟังกันไปเป็นห้องๆเลยนะครับ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ เนี่ย
สำหรับห้องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของการกำเนิดโรงพยาบาล ในภาพนี้ก็คือคณะกรรมการทั้งเก้าท่าน
อ
นะครับที่ดูแลการก่อสร้างโรงพยาบาล
ืม
ส่วนทางฝั่งขวามือมองไปจะเห็นภาพงานพระเมรุของเจ้าฟ้าศิริราช ถ้าเราเทียบขนาดของตัวคนในภาพเนี่ย
อ๋อ
กับงานพระเมรุเนี่ยจะเห็นว่าเป็นงานพระเมรุที่ใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่มาก
ใช่ครับสำหรับในตู้นี้นะครับ
ค่ะ
ในตู้มุกตู้นี้เนี่ย
ค่ะ อันนี้คืออะไรคะพี่อ่านคะ
เราจะเห็น อ่าด้านบนสุดชิ้นสำคัญที่สุดคือด้านบนสุดนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของที่ระลึกในงานพระเมรุของเจ้าฟ้าศิริราชครับ อันนี้จะเป็นชิ้นของจริงๆนะครับ
อ๋อ โอ
อ่าใช่อ่าเดี๋ยวเราเชิญไปที่ห้องถัดไปนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อเรามีโรงพยาบาลแล้ว
้ ได้ค่ะ
เราแต่เรายังไม่มีหมอ
อ่า
เราต้องสร้างหมอขึ้นมา
อ๋อ
ทีนี้เราก็เริ่มมีโรงเรียนแพทย์นะครับ โรงเรียนแพทย์แห่งแรก ยุคแรกเป็นเรือนไม้หลังคามุงจากนะครับเช่นเดียวกับเช่นเดียวกับโรงพยาบาลมีการเรียนสองแบบ
อ๋อค่ะ
อ่า
อืม
อืม
โรงพยาบาลมีการรักษาสองแบบแผนไทยแผนตะวันตก
อ่า อย่างที่บอกไป
โรงเรียนมีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนแผนไทยทำหลักสูตรแผนไทยดูแลหลักสูตรโดยอาจารย์หม่อมเจ้าเจียรทินกร
อ๋
ท่านนี้นะครับ
อ๋อ
อ ค่ะ
อ่าถัดมาท่านอาจารย์นี่หน้าตาเป็นฝรั่งฝรั่งหน่อย
ค่ะ
ก็จะคืออาจารย์อมาตย์เอกพระอาจวิทยาคม ชื่อภาษาอังกฤษก็คืออาจารย์ยอร์ชบีแม็กฟาร์แลน
อ๋
อืม
อ่าท่านนี้เนี่ยเราจะโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นลูกของมิชชันนารีที่เกิดในเมืองไทย
อ อืม ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นท่านพูดภาษาไทยได้เขียนภาษาไทยได้
อ๋อ โอเคเลย
ไปเรียนเป็นหมอ พูดภาษาอังกฤษได้เขียนภาษาอังกฤษได้ พอกลับมาเป็นอาจารย์หมอเนี่ย สอนภาษาไทยได้เขียนตำราแพทย์ได้
อื
คนไทยเข้าใจง่ายขึ้น
ม โอเค
ใช่เราเข้าใจง่ายขึ้นในยุคแรกที่เรามาเรียน
ค่ะ
นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับตอนแรก
ค่ะตรงนี้คือ
อ่าตรงนี้คือราชแพทยาลัย ราชแพทยาลัยเนี่ยเป็นโรงเรียนแพทย์ที่เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนหลังแรก
อืม
อ
นะครับ เราจะเห็นภาพ
ืม
ภาพตรงกลางในกรอบสีทองใหญ่ๆเนี่ย จะเป็นวันที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าเสด็จเปิดราชแพทยาลัย ทางซ้ายมือของกรอบภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ามีใบประกาศ ใบประกาศเนี่ยจะเป็นการเริ่มแจกใบประกาศให้กับนักศึกษาแพทย์
อืม
นักเรียนแพทย์ที่จบหลักสูตรนะครับเพื่อที่เขาจะเอา
อ๋อ
อ๋อ
ใบประกาศเนี่ยไปประกอบอาชีพ
อ๋
ได้ในอนาคต
ก็คล้ายๆปริญญาบัตรกับ
ใช่ใช่คล้ายๆปริญญาบัตร
อืม
ใบประกอบโรคศิลป์ใช่ไหมฮะ
เลย อ่าใช่อะไรอย่างนั้นประมาณนั้นครับโดยคนที่ริเริ่มเป็นคนคิดให้แจกใบประกาศนั้นเนี่ยก็คือกรมพระยาดำรงราชานุภาพส่วนภาพทางขวาพนักงานขวามือเนี่ยก็คืออ่ากรมหมื่นวิวิทย์
อืม
วันปรีชาท่านนี้เป็นอธิบดีกรมพยาบาล
จากโรงเรียนแห่งแรกเป็นไม้ๆ
ครับ
อ่าเป็น
แล้วมาก่อ
อ่ามี
โรง
อิฐเป็น
แล้ว
พยาบาล
ปูนอย่างนี้แล้วต่อไปส่วนต่อไปเป็นอะไรคะพี่อัน
อ่า เราเข้าสู่การเรียนการสอน เรามาถึงเราจะมาเห็นท่านนี้ก่อนท่านนี้เนี่ยก็คือกรมพระยาชัยนาทนเรนทรนะครับกรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยเป็นผู้บัญชาการราชแพทยาลัย อ่านะครับเป็นคนที่เชี่ยวชาญเรื่องการปรุงยานะครับแล้วก็เป็นคนที่วางหลักสูตรการศึกษาด้านการปรุงยาเกี่ยวกับเภสัชกรรมอ่านะครับแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยท่านนี้เนี่ยสนิทกับสมเด็จพระบิดามาก ท่านนี้ก็เป็นคนชักชวนสมเด็จพระบิดาให้มาเยี่ยมชมกิจการของศิริราชนะครับส่วนในตู้แสดงถัดมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การเรียนการสอนนะครับ
จะเป็นพวกตำราเรียนใช่ไหมครับ
ใช่พวกนี้จะเป็นตำราเรียนแล้วก็จะมีระเบียนของนักศึกษามี จดหมาย
อันนี้คือสมัยก่อนของสมัยก่อนเลยนะคะ
ลากิจใช่ของสมัยก่อนจริงๆครับ
ค่ะตรงนี้คือส่วนเรียกว่าอะไรเอ่ยคะ
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจำลองการเรียนการสอนวิชากายวิภาค นะครับกายวิภาคศาสตร์
เวยขอถามหน่อยได้ไหมคะอาจารย์หุ่นจริงไหมคะ
อาจารย์หุ่นอันหุ่นเนี่ยเป็นหุ่นจำลองครับแต่ว่าแขนเนี่ยจะเป็นแขนของจริงที่ผ่านขั้นตอนการทำที่เรียกว่า plastination เรียกเป็นภาษาไทยว่าการกำซาบด้วยพลาสติก ทำให้เปลี่ยนให้มันเป็นพลาสติก ครับ สำหรับส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของที่เรียกว่าก้าวสู่สากลนะครับอ่าก็จะมีสมเด็จพระบิดาอยู่ด้านหลังเรานะครับเรามาดูสิ่งของต่างๆที่บอกว่าท่านเนี่ยทุ่มเทให้กับการแพทย์แค่ไหนอันนี้จะเป็นสมุดจด พวกตารางสอนวิชาประวัติศาสตร์ให้กับนิสิตเตรียมแพทย์นะครับท่านก็จะมีการเตรียมการเรียนการสอนมีสมุดเลคเชอร์มีกล่องบัตรคำแล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ของท่านเอาไว้ให้ช่วยช่วยในการจำใช่
จำศัพท์เทคนิคการแพทย์ต่างๆศัพท์แพทย์อ๋อค่ะ
นะครับ ใช่นอกจากนั้นเนี่ยทางนี้ก็จะเป็นจดหมายที่ท่านเขียนติดต่อกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์นะครับในการเอาอาจารย์ฝรั่งต่างๆเข้ามาช่วยวางหลักสูตรมาช่วยพัฒนาการสอนนะครับจะเห็นได้ว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการแพทย์จริงๆตั้งใจให้การแพทย์เรามีการพัฒนาจริงๆด้วย ส่วนถัดไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลงตรวจ โอ พี ดี
อันนี้ตรงนี้ก็คือจะเป็น
อาจจะเป็นจำลองโต๊ะการตรวจของคุณหมอสมัยก่อนอุปกรณ์ก็จะวางแบบนี้เลยอันนี้จะเป็นโต๊ะโต๊ะจริงๆนะครับโต๊ะที่ใช้จริงๆ
อ๋อเหมือนของคุณหมอ อ๋อค่ะ คล้ายๆกับคุณหมอในสมัยนี้เหมือนกันย้อนยุคกลับไปสักหน่อย
ใช่
ด้านหลังของเราค่ะ พี่อ่านตรงนี้คืออะไรคะ
อันนี้จะเป็นเหมือนกับหุ่นจำลองเวลาที่เด็กๆเขาเข้ามาเคยสงสัยไหมครับว่าเด็กๆเวลาคุณหมอตรวจเขาต้องฟังเสียงหัวใจแล้วเขาจะรู้อะไร
อ๋อใช่
อ่าอันนี้ก็จะมีเสียงหัวใจต่างๆกันที่คุณหมอเขาฟังแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราไม่สบายเป็นอะไรอ่าแล้วก็เวลาเราคุณหมอตรวจในช่องคอที่ชอบให้เราอ้าปากอ่านะอ่าในนั้นก็จะมีเวลาคุณหมอเขาตรวจเขาเห็นอะไร
ไหนอ้าปากสิ
พี่อันครับตอนนี้ผมพร้อมเป็นหมอแล้วครับผม
อ่าเดี๋ยวเราจะต้องฟังเสียง
ค่ะ
ครับ
เสียงก็จะมีเสียงพูดกับเรา
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานการณ์จำลองการผ่าตัดในอดีต
ในหมวก อ่าเราก็ต้องปฏิบัติตามที่เขาสั่ง
ขณะนี้เรากำลังจะทำการผ่าตัดช่องท้องเพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วย
อืม
เมื่ออยู่ในทีมผ่าตัด ทุกหน้าที่มีความสำคัญ หากการผ่าตัดในวันนี้ประสบความสำเร็จ ต้องถือว่าทั้งสี่ท่านได้ช่วยชีวิตผู้ป่วยรายนี้แล้ว เราจะเริ่มการผ่าตัดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ขอสำลีชุบทิงเจอร์ไอโอดีนครับ
ปฏิบัติ สำลีทุบทิงเจอไอโอดีนค่ะ
ให้คุณหยิบถาดที่มีปากคีบสำลีสีน้ำตาล ส่งให้ที่หมอผู้ช่วย โดยยื่นทางด้ามให้ ขอมีดสำหรับเปิดชั้นผิวหนัง วางบนมือหมอผ่าตัด
พี่อั๋นครับแล้วส่วนส่วนนี้เราจะพูดถึงอะไรกันบ้าง
ส่วนนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการแพทย์แผนไทยนะครับ
ค่ะ
ชื่อโซนนี้เขาจะเรียกว่าสยามรัฐเวชศาสตร์เราเริ่มจากคนเราเนี่ยเรียนรู้จากว่าเราอยู่กับโรคภัยไข้เจ็บมาตั้งแต่ในอดีตแล้วจะปรากฏหลักฐานเป็นภาพถ่ายต่างๆภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับคนไทยสมัยก่อนก็เรียนรู้การกำเนิดมนุษย์เหมือนกันมีบันทึกอยู่ในคัมภีร์โบราณเช่นคัมภีร์ปฐมจินดาซึ่งมันก็จะน่าแปลกใจนิดนึงว่ามันจะเป็นเรื่องความมหัศจรรย์ที่คนไทยสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีเรื่องเทคโนโลยีแต่เขารู้ได้ยังไงว่าเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
มาถึงส่วนนี้เหมือนเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายมนุษย์ใช่ไหมคะพี่อั๋น
ใช่ครับในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาจะแบ่งธาตุต่างๆในร่างกายของเราออกเป็นสี่ธาตุดินน้ำลมไฟซึ่งมันก็น่าแปลกใจตรงที่มันมาตรงกับระบบต่างๆในร่างกายในแพทย์แผนตะวันตกก็คือดินเนี่ยแทนกล้ามเนื้อ
อ่า
อ๋อ
ต่างๆในร่างกายนะครับน้ำก็คือของเหลวในร่างกายของเรา
ค่ะ
เลือดน้ำเหลื่อง
ใช
น้ำอ่ะ
ลมคือลมหายใจ
ค่ะ
นะครับส่วนไฟคือความอบอุ่นในร่างกายของเรา
ไฟ อ่า โอเคโอเคค่ะ
นะครับ ส่วนถัดไปเนี่ยเราก็จะ เล่าถึงเรื่องความมหัศจรรย์ของจิตมนุษย์นะครับในทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเขาก็จะมีการเชื่อว่า จิตมนุษย์เนี่ย ถ้าคนเรามีจิตเป็นนายมีกายเป็นบ่าวถ้าเรามีการดูแลจิตให้เรามีการพัฒนาจิตให้เป็นจิตที่สมบูรณ์เบิกบานมีความสุขเนี่ยทั้งคนที่ป่วยอยู่ก็จะหายเร็วขึ้นอ่าอันนี้อันนี้ไม่ใช่
โอ้ ไม่ขนาดนั้น
เอาไม่ได้
อันนี้มันเกินไปหายเร็วเกินไปต่อ
<laughs> อันนี้เกินอันนี้บ้า
อันนี้ต้อง
มาก็เป็นเรื่องของการหาสาเหตุของโรคนะครับในแพทย์แผนปัจจุบันเวลาเราอยากจะรู้ว่าเราไม่สบายเป็นอะไรก็จะมีการตรวจยืนยันในห้องแลบส่วนแผนไทยเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณช่วงอายุว่าเราตกอยู่ท่าไหนในช่วงอายุไหนที่เราไม่สบายเนี่ยท่าไหนมันบกพร่องไปในร่างกายถ้าท่าไหนบกพร่องไปเราเติมให้มันสมดุลกันเราก็กลับมาเป็นคนที่มีสุขภาพดีเหมือนเดิม
พี่อั๋นครับ ห้องนี้นี่อะไรยังไงเนี่ยฮะ เต็มไปด้วยขวด
อ่า
ขวดโหล
โหลแล้วก็
เออ
สมุนไพรหน้าตาแปลกๆเต็มไปหมดเลยฮะ
ห้องห้องนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเรารู้ถึงเรื่องร่างกายรู้ถึงเรื่องการหาสาเหตุของโรคแล้วทีนี้เรามาถึงการรักษา
อืม
อ่าการรักษาส่วนนี้เนี่ยตู้ข้างหลังที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นสมุนไพรสมุนไพรต่างๆนะครับที่เราได้จากพืชเรามีทั้งได้จากพืชได้จากสัตว์นะครับนี่ด้านหลังเราก็จะเป็นจำลองร้านขายยาไทยสมัยก่อนนะครับ
อืมร้านขายยาเหมือนร้านขายยาแผนโบราณอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่าค่ะ
ใช่ ใช่ร้านขายยาแผนโบราณทีนี้ก็จะมีตัวอย่างของสมุนไพรต่างๆพร้อมกับบอกว่าสามารถแก้อะไรได้บ้าง
อ๋อมีสรรพคุณให้ด้วย
อะไรแก้อะไรได้บ้างใช่นอกจากมีการรักษาด้วยสมุนไพรแล้วมีการรักษาด้วยการนวดนวดกดจุดนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับเชิญเลยทางนี้เลย
อ่าค่ะ ค่ะพี่อันตอนนี้เราอยู่กันที่
อ่าเราย้ายมาอีกส่วนจัดแสดงหนึ่งครับเป็นอีกอาคารหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานชื่อว่าอาคารนิวาสสิรินาเวศในนี้เนี่ยเราจะแบ่งส่วนจัดแสดงเป็นสองส่วน
ค่ะ ค่ะ
ก็คือส่วนของชุมชนบางกอกน้อยแล้วก็อีกส่วนนึงคือเรือโบราณ
อ่าด้านหลังเราตรงนี้นี่เอง
ที่เราเห็นกันทางด้านหลังนี่ ใช่ลำใหญ่มากเรือโบราณลำนี้เนี่ยเราพบจากการขุดค้นทางโบราณคดีครับ
ใหญ่
ค่ะ
พบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับอยู่ลึกจากพื้นที่เรายืนอยู่ตอนนี้ลงไปประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตรขนาดของเรือตอนที่เราเจอเนี่ยกว้าง ห้า เมตรยาว ยี่สิบสี่ เมตร
เหมือนเป็นไฮไลท์อีกส่วนหนึ่งของอาคารนี้ด้วยนะแล้วก็ส่วนต่อไปค่ะ
นะครับ ใช่ อีกส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องของ ชุมชนบางกอกน้อยเดี๋ยวเราลองเดินไปชมกันดู
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในส่วนที่เป็นเรื่องของชุมชนบางกอกน้อย
อืมค่ะ
นะครับในนี้ก็จะมีจำลอง
รอบๆเราเหมือนเราอยู่ท่ามกลางชุมชนเลย
ชุมชนเลยชุมชนบางกอกน้อยเนี่ยจะเป็นชุมชนที่ เรียกว่ามีการผสมผสานหลายวัฒนธรรมหลายเชื้อชาติมีทั้งคนจีนคนไทยมุสลิมนะครับการประกอบอาชีพก็จะต่างกันไปใครเข้ามาก็จะรู้จักกับบางกอกน้อยมากขึ้น เป็นยังไงบ้างครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถานที่น้องๆไปชมกันมาเรียบร้อยแล้ววันนี้
เป็นความรู้ใหม่แล้วก็ผมไม่เคยเจอไม่มีประสบการณ์ด้านนี้มาก่อนเลยแม้กระทั่งแบบการได้ทดลองผ่าตัดเองหรือว่าพบกับเรื่องราวความเป็นมาของศิริราชครับผม
อ่าใช่แล้วค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเวเนี่ยคือประทับใจไม่ใช่แค่ว่าเรารู้เรื่องราวของศิริราชอ่าเรื่องราวของด้านการแพทย์ใช่ไหมแต่ว่าเรายังรู้ความเป็นมาของวังหลังด้วยอ่าของบางกอกน้อยใช่
อ่า
ใช
ไหม
ต่อไปรู้แล้วว่าไม่ใช่แค่ตลาด
่
ใช่ไม่ใช่มีแค่ตลาดขายของแล้วนะคะที่นี่นะคะ
ถูกต้องซูชงซูชินี่ไม่ใช่มีมากกว่านั้นอืม
ไม่ใช่อ่าใช่แล้วค่ะเดี๋ยวสุดท้ายให้พี่อ่านฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่เรียกว่าอยากจะมาศึกษาหาความรู้กันที่พิพิธภัณฑ์ที่นี่ค่ะทำยังไงได้บ้างคะพี่อ่าน
สำหรับพิพิธภัณฑ์ศิริราชนะครับเราจะมีทั้งสอง
ค่ะ
สองที่ก็คือพิพิธภัณฑ์การแพทย์กับพิพิธภัณฑ์ศิริราชพิมุขสถาน
ค่ะ
นะครับเปิดทุกวันหยุดวันอังคารแล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์สำหรับค่าเข้าชมเนี่ยก็จะเป็นสำหรับ
อืม
ผู้ใหญ่แล้วก็เด็กที่อายุเกินสิบแปดปีเนี่ยถ้าเลือกชมที่ใดที่หนึ่งจะแปดสิบบาทถ้าชมทั้งสองที่เลยหนึ่งร้อยบาทถ้าน้องที่อายุน้อยกว่าสิบแปดปีเลือกชมที่ใดที่หนึ่ง ยี่สิบห้าบาทชมสองที่สามสิบบาทชาวต่างชาติก็ถ้าชมที่ใดที่หนึ่ง สองร้อยบาทชมสองที่จะสามร้อยบาทครับ
แล้วถ้าเป็นนักศึกษามหิดลหรือบุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
บุคลากรของมหาวิทยาลัยมหิดลจะเข้าชมฟรี
แสดงบัตรเท่านั้นเลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยแสดงบัตรเท่านั้นใช่ครับ
อืม
ค่ะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่อั๋นมากเลยที่พาพวกเรามารู้จักแล้วก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพิพิธภัณฑ์นะคะขอบคุณมากนะค
ครับยินดีครับ ครับ
ขอบคุณมาก
ะ
ยินดีครับครับ
ครับขอบคุณมากครับแล้วก็ติดตามพวกเราได้สามช่องทางเหมือนเดิม Facebook หรือ YouTube ครับแล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท Mahidol Channel ดอท คอม ครับ
อ่าใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ